สวัสดีค่ะ นี่ก็คือช่องคุณย่านพมาศภาษาอังกฤษก็ @YaNopCrochet เห็นแล้วนะคะว่าในหน้าจอนี้ก็เป็นเถาวัลย์นะคะ เป็นเถาวัลย์ เถาวัลย์มีเฉพาะยอด แล้วก็เถาวัลย์มีอย่างนี้นะคะ มีใบอ่อนๆมีไอ้ใบอ่อนๆมา แล้วแต่7ใบ9ใบอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้จะมาดูการเริ่มต้นนะคะ เห็นไหมคะย่าจะมีสมมติเอานี้ออกไปเป็นเถาวัลย์ชนหัวชนกันอย่างนี้ เอาทำเป็นรูปหัวใจก็ได้นะคะ อย่างนี้ค่ะนี่ เป็นเถาวัลย์รูปหัวใจนะคะ เอามาเชื่อมกันก็เป็นรูปหัวใจได้ นี่คือเถาวัลย์ ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีการถัก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการทำแค่นี้ก็ไปจดจรดกัน แล้วเอาใบมาแซมก็ได้นะคะ ได้เบอร์ 20 นะคะ วีนัสเบอร์ 20 ค่ะ แล้วก็เข็มนี่ย่าจะใช้เข็มเบอร์ 4 มันมองไม่เห็นแล้วล่ะนะคะ เริ่มนะคะ ทำปมแล้วก็ทำโซ่4 1 2 3 4 แล้วก็เอียงมานิดนึงนะคะ เราจะไปทิ่มด้านหลังนี่นะคะ ด้านหลังนะ แล้วก็ดึงผ่านมาค่ะ ดึงผ่านมาแล้วก็มือก็จับไว้ ดึง คราวนี้เราก็จะทะแยงเข็มมาอย่างนี้นะคะ ดึงไปตรงนี้ให้ได้2เส้นนี่นะคะ รวมทั้งมีอยู่แล้ว1เส้นก็เป็น3เราก็จะดึงผ่าน2นะคะ นี่มันก็จะขึ้นทีนี้ก็พลิกกลับได้มาอย่างนี้นะคะ ก็ดึงผ่านตัวนี้ คราวนี้ก็จะเห็นแล้วนะคะ จะเห็นแล้วตรงนี้ เราก็จะมาดึงผ่าน แทงลงไปในนี้ให้ได้2หลักนะคะ ให้ได้2หลัก ให้ได้2เส้นค่ะ ก็รวมทั้งมีอยู่ในเข็มแล้ว1ก็เป็น3แล้วก็แทงขึ้นมาอย่างนี้อีกค่ะ คราวนี้ก็จะเห็นแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมี2เส้น ตอนแรกๆมันจะยากนิดนึง ตอนนี้เราก็จะพลิกกลับมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะดึงเลยก็ได้นะ แล้วก็พยายามดึงตรงนี้ให้ขึ้น มันจะได้ยืดหยุ่น มันจะไม่แน่น ต่อไปก็ตรงนี้เห็น2ได้2เส้นนะคะ ก็ไปควักข้างล่างมา ดึงขึ้นมาอย่างนี้ ต่อไปเลยค่ะ นี่นะคะ2เส้นนอนเข็มทะแยงมา แล้วก็ควักไป ก็จะได้เป็นเส้นแต่เส้นเขาเรียกตะเข็บงูนะคะ กระดูกงูไม่ใช่ตะเข็บงู มาอย่างนี้นะคะพลิกกลับมาควักได้ข้างล่างขึ้นมาได้2เส้น นี้ค่ะ แล้วก็พลิก2นะคะ ดึงผ่านแค่2นะ เราก็จะเหลือได้ในเข็ม2แล้วก็ดึงผ่านอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็แทงมาอย่างนี้นะคะ พลิกกลับเพื่อไปควักด้ายข้างล่าง ดึงขึ้น แทงให้ได้2เส้น แล้วก็ ดึงขึ้น ควักด้ายข้างล่างมา เวลาย่าดึงสังเกตไหมเวลาย่าดึงย่าจะดึงตรงนั้นให้สูงอันนี้นะคะ ก็ เอาคราวนี้เห็นเป็นกระดูกงูชัดเจนแล้วนะคะเนี่ยนะคะ คราวนี้เราก็ต้องแทงนอนเข็มมาแทงมาทางนี้ค่ะ แล้วก็พลิกลายมาอย่างนี้ดึงข้างล่างขึ้นมา ผ่านก็จะได้เป็น2เส้น แล้วก็ นี่นะคะไปช้าๆนี่นะคะ ดึง แทง2เส้นควักข้างล่างขึ้นมาเป็น2ดึงผ่าน ไม่ยากใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็ดึงให้มันสูงๆจะได้ไปเร็วๆ นี่ค่ะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆจะเอายาวเท่าไหร่ก็ แล้วแต่ความต้องการจะเอา เถาวัลย์ยาวเท่าไหร่ก็ได้เลยค่ะ นะคะ ทำไปเรื่อยๆเห็นเป็นตะเข็บงูชัดเจนแล้วนะกระดูกงูชัดเจนแล้วนะคะทำไปได้ความยาวตามต้องการ นี่ค่ะ ยาก็ได้มาประมาณนี้นะคะแล้วแต่ใครจะเอาเท่าไหร่ไม่ว่ากันนะคะ ทีนี้วิธีทำยอด มันก็จะ มียอดหมุนซ้ายยอดหมุนขวานะคะแล้วแต่อันนี้ย่าจะทำยอดแรกนี้ ทำฝั่งบนก่อนนะคะก็เริ่มแรกนะคะเริ่มแรกก็นี้เลยค่ะ จะมีกระดูกงูจะมีติ่งมันนะคะทุกอันนะคะก็ดึงมาค่ะแล้วก็แล้วแต่เลยใครอยากต้องการปุ่ม ไอยอดเถาวัลย์ใหญ่แค่ไหนก็ดึงผ่านมาเก็บเอาไว้ค่ะยังไม่รวบนะคะ ผ่านไปเรื่อยๆค่ะ3 4 5 6 7 8เท่าที่ดึงไหวนะคะเท่าที่เข็มเรามันจะจุได้9 10 11 12อ้าว มันไปไม่ได้แล้วมันแน่นแล้วย่าก็จะดึงเลยนะคะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ก่อนนะคะ เป็นอย่างนี้ก่อนเราก็จะควักผ่านเลยนะคะผ่านหมดเลยค่ะ ดึงดึงค่อยๆดึงผ่านนะคะ ดึงปู๊ดเลยนี่มันก็จะมาอย่างนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ มาอย่างนี้แล้วก็ ล็อกเลยค่ะนะคะ ล็อกไว้ก่อนอันดับหนึ่งแล้วก็ คว่ำมาดึงให้มันล็อกฝั่งนี้นะคะคว่ำมันไว้นะคะ ดึงมัน
ไม่ได้ซักผ้าใช้ผ้าปูที่นอน
เมื่อกี้เรามีสองเส้นตรงนี้ใช่ไหมคะเรามีสองเส้นนะ แล้วก็มาอย่างนี้ค่ะ ค่อยๆค่อยๆนะคะ ล็อกให้มันเป็น นี่ เราก็จะได้ เถาวัลย์ หันไอ้ตรงหัวมันไป ทางซ้ายนะคะ หัวไปทางซ้ายเรียบร้อยอันนี้หันหัวไปทางขวา นะคะเห็นไหมคะ มีซ้ายมีขวามันชิดกันอยู่นะคะเนี่ย อันนี้หันมาทางซ้ายอันนี้จะหันมาทางขวาอ้าว พอได้โซ่มาเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะคะเรา จะหันหัวมาทางขวาเราจะทำไอ้ม้วนมาทางขวานะคะ เราก็เริ่มนะคะเราจะวนทางขวา นะคะเราจะให้ ไอ้ยอดเถาวัลย์มันวนทางขวาแล้วก็ แทงนี้นะคะด้านเข้าหาตัวเราค่ะ หนึ่ง สองไปควักได้จากข้างล่างนะคะ จากข้างล่างกระดูกงู ไปจนที่เราพอใจนะคะจนเราพอใจค่ะ แทงไปเรื่อยๆควักได้มันจะอยู่ข้างล่างกระดูกงูนะคะควักมันขึ้นมา อันนี้จะวนขวา
โมโลตอฟ คนปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยได้ยินคำว่าโมโลตอฟโมโลตอฟคือสมัยก่อนชาวบ้านเวลาสู้กับรถถังเนี่ยเขาเอาน้ำมัน
เข็มหญ้ามันจะเป็น
แล้วก็มีผ้านะ
เอกอันนี้มันจะสั้นตรงนี้มันจะใหญ่
พวกนั้นใช้น้ำมันเขาผสมได้ดีกว่าตั้งเยอะเยอะน้ำมันที่ดีที่สุดคือน้ำมันที่ใช้กับ เครื่องฉีดไฟฟ้าไฟนั่นแหละที่ใช้กับไฟ
ก็ไปเรื่อยๆนะคะตามความพอใจของใส่คงไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
มาเนี่ยต้องไปผสมไปน้ำมันใส่นะใช้มันที่รถถังมีเรียบร้อยเลย
อ้าวตัวสุดท้ายแล้วนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ก่อนดึงนะคะก่อนดึงค่ะทีนี้ได้มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ ต้องเอากระดูกงูคว่ำลงไปให้ได้มันขึ้นมาอยู่ข้างบนคราวนี้เราก็ดึงเลยนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ดึงผ่านทุกช่องทุกช่อง
มาทั้งนั้นนะพวกเนี้ย
นี่นะคะ
แต่ที่เห็นในการตลกอ่ะ
พอดึงผ่านแล้วเราก็
แจมกันไป
ล็อกมันสักก่อนก็ได้นะคะล็อกมันสักก่อนก็ได้ครั้งหนึ่ง
เลยนะ เสาทั้งเรดาร์อะไรเต็มไปหมด
นี่ค่ะนะคะ
ยูเครนแก้
มันก็จะชิดกันก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ
ปลายกระป๋องนี่
เพื่อให้มันแน่นขึ้นเราดึงอีกครั้งหนึ่งนะคะทิ่มมาทางนี้เฉียงๆมานะคะ ให้ได้สักเส้นสองเส้นสามเส้นก็ได้ค่ะนะคะ เพื่อล็อก
กระป๋องมันติดระเบิด
ล็อกมันดึงผ่านมาเลยค่ะ ดึงผ่านมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะม้วนได้แล้วนะคะ ม้วนเป็นวงกลมเป็นยอดอันนี้ได้แล้ว แต่อันนี้ด้านผิดนะคะ ทีนี้ ต้องให้ตรงมุมนี้นะคะ มันชน แล้วก็ล็อกอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้มันมีด้ายอยู่2เส้น แล้วก็ไปควักไอ้นี้มาปมด้ายของเรามานะคะ ดึงผ่านอีกรอบหนึ่ง กลับมา หงายมานี้ก็จะเป็น ด้านถูก เป็นบนขวามาแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้คือด้านถูกนะคะ ถ้าด้านผิดมันจะอย่างนี้ นี่ค่ะ วนขวา อันนี้วนซ้ายนะคะ นี่เห็นไหมคะ จะคู่กันอยู่ลักษณะนี้ และตัวนี้ก็ อันนี้ก็วนขวา นี่เห็นไหมคะ สามอันแบบนี้นะคะ นี่ก็ขวา นี่ก็ขวา ตัวนี้ก็ซ้าย ทีนี้เราก็ไปถักดอก ถักตรงไปเลยนะคะ มาอยู่ทางขวา การที่จะทำซ้ายหรือขวาที่ย่าบอกตั้งแต่ต้นคลิป ถ้าจะทำซ้ายก็ต้องดึงข้างบน ใช่ไหมคะ ดึงข้างบน แต่ถ้าจะทำขวาก็ต้องดึงข้างล่าง มันก็จะม้วนมาลักษณะนี้นะคะ วิธีการ คราวนี้ก็จะไปต่อที่ อันนี้นะคะ จะทำอย่างนี้ต่อไปเลยนะ พอมันติดกันเสร็จแล้วเราก็จะทำตัวหนอนนะคะ ทำตัวหนอนหรือใบอ่อนนั่นเอง อ้าว เริ่มเลยค่ะ เราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่5 1 2 3 4 5 แล้วเราก็พันรอบเส้นนี้นะคะ ปลด1ก็จะได้2แล้วนะคะ ทำอีกค่ะ ปลดทีละ1นะคะ พันหัวเข็มลงไป ปลดทีละ1ให้ได้สักประมาณแล้วแต่เรา แล้วแต่ว่าเราจะต้องเอาการตัวหนอนมันเยอะแยะแค่ไหนนะคะ ปลดไปค่ะ เท่าที่สามารถปลดได้ ปลดทีละ1ค่ะ มันจะต้องค้างในเข็ม1แล้วก็จะเพิ่มใช่ไหมคะ อีกสัก2 1พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ อย่างนี้ก่อนแล้วก็มาค่ะ ดึงมาสองแล้วทีนี้คราวนี้เหลือก็ทำแบบม้วนหัวเลยนะคะดึงผ่านหมดเลยค่ะ ดึงผ่านหมดแล้วก็ จะต้องเจอตรงนี้นะคะ ดึงผ่านก็จะได้ตัวหนอนหนึ่งตัว แล้วก็ ตรงนี้ใครต้องการทำตัวหนอนติดก็ตรงนี้ก็ขึ้นโซ่นะคะขึ้นโซ่ไปเลยค่ะนะคะ1 2 3 4 5พันหัวเข็ม1พันไปเลยค่ะแล้วแต่ ย่าไม่ได้นับนะย่าเอาที่มันพอมันแน่นย่าก็จะพอ ต้องให้ได้หนึ่งครั้งนะคะ มันหลุด หลุดก็ต้องทำใหม่ค่ะ ต้องปลดแค่ครั้งเดียวไม่งั้นลายมันจะไม่เป็นตัวหนอนที่สวย อ้าวได้ละพอแล้วแน่นละนะคะ ก็จะลงมาตรงนี้ก่อนนะคะหนึ่งครั้งแล้วก็ปลดสองซะก่อน แล้วก็คราวนี้ก็ดึงยาวเลยค่ะนี่ แล้วก็ลงมาที่นี่นะคะ ที่แง่งแรกเลย ดึงผ่าน แล้วก็ มาดึงผ่านแง่งที่สองอีก ก็จะได้สองตัวแล้วนะคะสองตัวแล้วก็ทำไปค่ะแล้วแต่เราจะพอใจทำไปกี่อันนะคะ เนี่ยนะคะก็ทำไปตลอดเลยใครอยากจะยาวมานี่ก็ได้นะคะ ใครอยากจะทำยาวมานี่ก็ได้อันนี้คือเป็นอิสระของความคิดของแต่ละคนย่าก็จะทำประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นะคะส่วนตัวนี้ส่วนเถาวัลย์ตัวนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มันแล้วแต่ความชอบนะคะแล้วแต่ความชอบค่ะ ก็เดี๋ยวย่าไปทำให้เสร็จแล้วมาเจอกันตอนที่ย่าพอใจตรงไหนก็มาดูตรงนั้นนะคะอ้าว พอย่าพอแล้วนะคะทำเป็นแค่ดอกทำเป็นแค่เหมือนว่าเป็นดอกไม้อย่างนี้เลยก็ได้นะคะนี่ทำแค่นี้พอแล้วย่าจะจบนะ พอตัดไหมเสร็จแล้วเราก็จะเก็บเลยนะคะ เราก็จะเก็บไหมเลยค่ะเราย้อนนะคะแทงย้อนมา ย่าไปได้เข็มอันนี้มาแล้วเขาเรียกเข็มหัวทู่นะคะเข็มหัวทู่เข็มตัวสั้น ย้อนไปย้อนมานะคะมันก็จะล็อกกันเองได้นะคะ ต้องการดึงตรงไหนให้มันชิดแล้วก็ทำตอนนี้ก็ได้เลยค่ะนะคะ เพราะที่เราถักงานที่เราถักไว้มันจะแน่นอยู่แล้วเราก็สอดเข็มมันเข้าไป ดึงย้อนไปย้อนมาแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วตัดอันนี้คือด้านผิดนะคะคือด้านผิดนะ แล้วเวลาเราจะไปวางลงบนแผ่นโฟมเราก็ต้องเอาด้านเนี้ย คว่ำลงไปอย่างนี้นะคะ ทีนี้พอด้านผิดเสร็จแล้วเราก็มาดูด้านถูกกันค่ะลักษณะอย่างนี้ค่ะก็คือเถาวัลย์ นะคะเถาวัลย์อาจจะเป็นทำให้มันเป็นดอกไม้ก็ได้เป็นเถาวัลย์หรือเป็นดอกไม้ก้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ สิ้นสุดการทำเถาวัลย์แล้วนะคะเนี่ย ก็ได้เถาวัลย์มาหลายอันเลยนะคะ อันนี้ย่าบังเอิญทำมาขวาหมดนะคะ ถ้าไปทางซ้ายถ้าอันนี้ ถ้าเราจะทำเป็นดอกไม้ตรงนี้ต่อไปทางซ้ายมันก็จะวกไปทางซ้าย เห็นไหมคะอันนี้คือด้านผิดนะคะด้านผิดนะนี่ค่ะด้านผิดแล้วพอวกกลับมาอย่างนี้ก็เป็นด้านถูกค่ะนะคะ แต่ไอ้ตะเข็บอะมันไม่มีถูกมีผิดนะคะแต่ว่าเวลาเราวนกลับอย่างเงี้ยนะคะเราวนกลับอย่างเงี้ยมันต้องวนให้ถูก ถ้าสมมุติเป็นอันนี้นะคะก็จะเวลาเราถักอันนี้ไปมันก็จะวนมาลักษณะก็เริ่มต้นตรงนี้นะคะมานี่มานี่มาเรื่อยๆแล้วแต่เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการถักเถาวัลย์ของย่าง่ายๆมันจะยากมันจะช้าก็ตรงไอ้ทำ กระดูกงูแหละจะยากนะคะแล้วกระดูกงูเนี้ยไม่จำเป็นว่าจะเอามาทำอันนี้ก็ได้เอาไปถักอย่างนี้แล้วก็เป็นสายรัดเป็นคล้ายๆเข็มขัด เอาไปทำสาย เสื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาเสื้อมันหลวมๆก็ถักอย่างนี้ไปก็เอาไปทำเป็นเข็มขัดเส้นเล็กๆนะคะผู้หญิงก็จะเป็นงานเล็กๆอันนี้ย่ายังไม่ได้เก็บนะคะเดี๋ยวไปเก็บทีหลังส่วนอื่นเก็บหมดแล้วค่ะนะคะส่วนอื่นเก็บกันหมดแล้ว ก็ให้ดูลักษณะนี้นะคะคือเถาวัลย์คลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ